อุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็คือ Thermometer ที่สามารถวัดอุณหภูมิได้ 2 ตำแหน่งนะครับ มันเชื่อมต่อด้วยระบบ Wi-Fi เป็นของยี่ห้อ Digitech นะครับ สามารถเชื่อมต่อกันได้ห่างถึง 100 เมตรเลย ด้านนี้นะครับเขาก็แนะนำให้เอาตัวจอแสดงผลไว้ข้างใน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็เอาไว้ด้านนอกก็ขึ้นอยู่กับเราไปประยุกต์ใช้นะครับ บางคนก็จะเอาตัวนี้ไว้ในห้องเย็น เอาตัวนี้ไว้ข้างนอกไว้ตรวจสอบอุณหภูมิ ก็ขึ้นอยู่กับเราจะไปประยุกต์ใช้สำหรับด้านนี้นะครับบอกเราเลยนะครับ ตัวที่มีจอแสดงผลจะวัดอุณหภูมิได้0ถึง60 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นตัวเล็กๆ ตัวนี้นะครับก็จะวัดอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบ40 จนถึง 60 องศาเซลเซียสทั้ง 2 ตัวนะครับก็ใช้ถ่าน 3A 2 ก้อนเลย 2 บรรทัดข้างล่างนี้ก็บอกขนาดของตัววัดอุณหภูมินะครับ ด้านฐานของกล่องก็จะมีชื่อบริษัทผู้ผลิตแล้วก็ที่อยู่เบอร์โทรก็ผลิตจากประเทศจีนนะครับ ก็มีบาร์โค้ดอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกล่องกันเลยดีกว่านะครับ เราก็จะเจอ ถุงเนี่ยนะครับ เป็นถุงกันกระแทก นี่ก็เป็นตัวภายนอกนะครับที่นิยามไว้วัดอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบ40 จนถึง 60 องศา ในกล่องตามมาก็จะเป็นเรื่องของคู่มือ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวที่นิยามบอกนอกกล่องว่าก็คือตัวภายในที่วัดอุณหภูมิได้อยู่ที่0ถึง60 องศา ตัวที่เป็นจอแสดงผลนะครับ มันก็จะมีขาตั้งให้ด้วยนะครับต้องง้างออกอย่างนี้ ฝืดอยู่นิดนึงนะครับ ก็ตั้งได้ประมาณนี้ แล้วก็เป็นที่ห้อยนะครับ แกะดูไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ ต้องหาซื้อเอง มาดูตัวที่ไม่มีจอแสดงผลนะครับ ก็เขาบอกว่าตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ อันนี้ก็จะเป็นรูไว้สำหรับห้อย ถ้าเราจะติดต้องหาซื้อกระดาษกาวสองหน้ามาแปะไว้ตรงนี้ก็บอกว่าเปิดที่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นยางต้องหาแบตเตอรี่เองนะครับ เป็น 3A ผมก็จะใส่แบตเตอรี่ ให้กับเจ้าตัวที่ไม่มีจอแสดงผลก่อน เพราะว่าหาปุ่ม on off ของตัวนี้ไม่เจอนะครับ ระวังไอ้ยางครอบตัวนี้ด้วย เพราะผมจะเอาไว้นอกห้องนะครับไอ้ยางนี้น่าจะไว้สำหรับพวกกันฝนต้องง้างอย่างนี้แล้วก็ประกบลง เราก็มาใส่ที่ตัวที่มีจอแสดงผล เราใส่แบตไปแล้ว 1 ก้อนนะครับ ต่อมาเราจะใส่แบตก้อนที่ 2 เพราะว่ามันไม่มีสวิตช์ on off นะครับ ผมจะใส่แล้วก็ดูจอไปพร้อมๆกันนะครับ มันก็จะมีปฏิกิริยาอย่างนี้นะครับ ก็จะตัวนี้เป็นภายในภายนอกก็จะมีการค้นหาตัวจับคู่กันอยู่นะครับ ยังไม่แสดงผลมันกำลังค้นหากันอยู่ เป็นไวรูปสัญญาณรูปไฟมาแล้วครับ ตัวนี้ก็วัดอุณหภูมิได้ 25 องศานะครับ อันนี้ภายในวัดได้ 23 องศาทำไมไม่ตรงกันทั้งที่มันอยู่ข้างในห้องเหมือนกันเลยมาเริ่มมาแล้ว เซ็นเซอร์ในการวัดอุณหภูมิของตัวจอแสดงผลเนี่ยแม่นไม่เท่าตัวนี้นะตัวนี้ผมเปิดแอร์ในห้องอยู่ที่ 25 องศาก็ได้ 25 องศา แต่ตัวนี้นะครับมันค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ คงปล่อยไปสักระยะหนึ่งน่าจะอุณหภูมิน่าจะเท่ากัน เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปติดข้างนอก ช่วงที่ติดเทปกาวสองหน้าตัวนี้ก็เริ่มมีอุณหภูมิเข้ามาใกล้เคียงกันแล้ว ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ตอนนี้นะครับเราก็ออกมาข้างนอกแล้ว ผมก็จะติดเจ้าตัวนี้ไว้ที่หน้าต่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะติดเพื่อทดสอบกันดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง ติดไว้ตรงนี้ก็แล้วกันลองทดสอบดู ผมก็ลองเปิดเครื่องโทรศัพท์ดูนะครับ ก็เช็คอุณหภูมิตอนนี้ 21 องศา แต่ว่าตรงนี้มันเป็นหน่วยวัดของเขานะครับ อยู่พื้นที่ทั่วไปโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 21 องศา อันนี้ก็เป็นตัวที่เราไปติดไว้ข้างนอกอยู่ที่ 23 องศา ก็อุณหภูมิก็จะห่างกันประมาณนี้ ตอนนี้ในห้องผมก็อยู่ที่ 22 องศา ขอบคุณมากครับที่ติดตามมีอะไรดีๆ ผมก็จะมาแนะนำในคลิปต่อไปนะครับ